บ้านนาตาดขาเข้า
ถนนบางนาตราดขาเข้ากมที่ ยี่สิบห้า ก่อนถึงสะพานลอยคนข้ามเล็กน้อย คู่ขนานเลนขวา กระบะชนท้ายเก๋งวอลโว่ คู่กรณีตกลงกันไม่ได้นะครับ รบกวนขอกรรมการมา แยก เข้าข้างทางหน่อยฮะรถติดขัดแล้ว
ไหนว่าอยากอยู่กับเมียสุดที่รักไง ก็อยู่ด้วยกันเลยสิ
เริ่มต้น